ກະຊວງກະສິກຳແລະປ່າໄມ້ເດີ້ວ່າໄດ້ເຈົ້ານ້ອງມັນເດີ້ເຕັ້ນເຕັ້ນເຕັ້ນ say cốt lại สวยๆมิตรคุณเลยรวยพี่น้องเลยอาปาส้มผัดวิไลเจ้าจ้าไกรกยาเด้ออยู่ดีม่แห้งสบัดสบัดล่ำรวยเออไปทางไตรกยาคของมาทางไตรกยาคาเด้อเอ่อไปมาสะดวกสบายสุขสุขคนอัจมีน้องสาวเป็นยูทูบเบอร์เอ่ออนพี่พี่ยูทูบเบอร์พ่อพี่น้องเลยเอ่อเป็นไตรกแลงเต้อมอบมออไปสุขสุขคนอัศตุสตางก็แล้วกันเป็นสริมงคล พิเศษพิเศษกับกุศลรอบคุณหมนะสารอนศุกรสั่นหันตาก้อนสุกร์กับรอบครัวอบเพครอบคัวประกรธรรมรอบครณันรอบครณมีเด้อสำหรับบรรยากาศเราคงสมาคีจนจนเต็มตมาให้เน้อบาดีเน้อทางเจ้าพาว่าสิบอกให้โต๊ไหตั้งใดทานใดเดินทานมาแต่ใสเนาะจดจใหม่แน่เต็มใหม่แน่ เออพอ่าทีมงานเขาก็บอกว่าเสียงแฮี้ยนน้ำน้ำบรรทัานเขียนเพื่อเขียนเพิ่นเออแต่ก็เอาไปแล้วมันสิพิษมันสิพลาดพี่น้องเลยเจ้าเอากะสั่งบรรยากาศเสียงเพลงเสียงลัมมักพิงใดลัมใดข้อก็เข้ามาเออเออบักจากวะลัมบ์บอสักจากวะเพลงบอเออเพลงดุกทุ่งสติงดุกทุ่งบรรณาเอามีมุดด้วยนี่พี่น้องเลยเจ้าเอาบรรยากาศนอกบรรยากาศเราบงเนาะ อาจารย์เตะมาให้ผู้ค้าแน่ด้ออาทีมงานเจ้าภาพน้ออาจะจดแต้มาให้แน่เจ้าจแเขาบ่ได้พละวงนอาเพิ่นเครียดยใหญ่เด้พี่น้องเ้ยาหัวมันกเนาะเนาะอาจารย์มมิกเนาะไปอมกบ่ได้พละวงก่ซั่นเมืออาจารย์เพิ่นเครียดเออ้บิ่ n à, ện, đấy, k you Thank you พอใหม่ว่าเออ ลูกโม่แม่งคนลาวเลยลูกเป็นคนแก่ดาวดม่ได้ผลลูกเป็นคนไหวที่ช่วงมาอยู่เล่าเศรษฐกิจนี่ช่วงโควิดเออมาไทยกุ้งไทยปลาหมึกคนฝ่อคนแข่งไทยดีอยู่ไปอยู่มาคนเองคนเล่าเห็ุเองมดใหม่แล้วมดเงินเอออาจจะใส่เนาะบรรยากาศระวงสมบทีเนาะอาจจะเต็มมาให้เด้อ นะใบพุกเป็นขาดไปขาดเป็นวังโอ้ผมเป็นผมเป็นเซตหรือเปล่าแต่ยิ่งเสียงนกพ่อเมื่อกี้นี่ยิ่งเสียงปืนมาทำสิโอ้ยพี่น้องเก๋อฮะท้ายี่พ่อในเรื่องจ้าภาพเด้อบรรยากาศเราฟงสมาธิเออทั้งว่าอบบมวนคือทังเพลงทั้งล้มได้พี่น้องเกยอแต่จะได้ไม่เท่าไงมันบานขีดขมกมาใส่ปากหาโค้ชว่าหลายกระโดดภาั่า เออเจ้าต้องโอ้ดิตะค้องคอยฟาและเอาจิดีพี่เฮงเอาพิเศษพิเสษทั้งเทนีทั้งน้องสาวนีอัดขึ้นมาคำก็ได้เดฮะอัดขาผัวบ่อัดขาลูก พันเหลือหน่อยเฮเอาพวกไอ้ทุสาวี้กอนจะงเลยบมาขอเสียคนเสิร์ตนส่สวัดีนะ่ะช่วย สีเหลืองในพี่น้องหมักตัวเมียม,มาเที่ยวสังเกตผู้ใดใส่เสื้อสีเขียวในเขียวกมมแต่ตอนนี้ยังบดดได้ใดด้พยพนังซื้อผู้ใดใส่สีดำมากบผพันเวลา่เมาสังเกตด้วยาาตัวเม่นจกขาจกขาพี่น้องพี่น้องบ้านนี้ก็เลื่อมเลยบ้านสมผัสขอเสียงตบมืบอพี่น้องบ้านสมผัดไม่ได้เลยพี่น้องคนเล่าบอกกี่ที แหละผนว่าชีวิตคนเราบโหนลอยพี่น้องยัน